สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดขอนแก่นสาชัยสาขามะลิวัลย์ค่ะ วันนี้อยู่กับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคัน เป็นรถสี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้ค่ะ ราคา เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันด้านหน้าเลยค่ะ
ครับผมด้านหน้านี่น้องกิฟแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ
ด้านหน้านะคะ วันนี้กิฟเลือกเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ส่วนด้านข้างด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือใส่เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย ให้มันเข้ากับตัวรถที่เป็นตัวรถเป็นสีดำค่ะ
บนฝากระโปรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
ฝากระโปรงนี้เขาเรียกว่าสกู๊ปหน้าแรดค่ะแต่ว่าวันนี้ลูกค้า
อ๋อ
request มาอยากได้หน้าม้า อยากได้รูปม้า
อ๋อยังมีหน้าม้าใช่ไหมครับ
ใช่ ซึ่งมีความหมายของความมั่งคั่งโชคลาภด้วยนะคะสำหรับหน้าม้าตรงนี้
อ๋อไม่ได้แต่งเล่นๆนะครับแต่งแบบมีความหมายนะครับ
ใช่ค่ะ ตามฮวงจุ้ยมีความหมายด้วยค่ะ
โอเคมาด้านข้างมีอะไรบ้างครับน้องกิฟ
มาด้านข้างวันนี้นะคะ น้องกิฟเลือกเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เราใช้เป็นยางออฟโรดนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเน้นในส่วนของเสียง เก็บเสียงเงียบ แล้วก็รีดน้ำได้ดีด้วยค่ะ
อ่า โอเค
ตัวแม็กก็เช่นเดิมค่ะ วันนี้ใช้เป็นแม็ก สิบหก นิ้วลายดอกไม้แบบนี้เลยค่ะ
ขอบสิบหกเนาะลายดอกไม้ส่วนดอกยางก็เน้นในเรื่องของเสียงเงียบ
ใช่แล้วใช่ ใช่ค่ะเก็บเสียง
นะครับ โอเค
ให้การขับขี่นุ่มค่ะ
ครับผม
แล้วก็เงียบภายในห้องโดยสารเงียบค่ะ
โอเคเนื่องจากรถ
ตัดกับสีแดง
รถรถเป็นสีดำเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ รถเป็นสีดำ
อ่า
สติกเกอร์ที่น้องกิฟใช้จะเลือกใช้เป็นสีบรอนซ์แล้วก็มีตัวหนังสือสีแดงตัดกันนิดนึง
โอเคเดี๋ยวให้ดูเต็มคัน
เพิ่มความสวยงามค่ะ
โอเค
คันนี้นอกจากจะเน้นแต่งเป็นชุดแต่งเต็มรอบคันแล้วนะคะ ยังมาพร้อมกับความหมายดีๆด้วยนะคะพี่
โอเคอ่ามาส่วนด้านหลังมีอะไรบ้างครับ
ตรง roll bar ค่ะ ตัวนี้ความพิเศษของเขาเป็น roll bar ของ Hamer นะคะ ปั๊มตาแบรนด์ของ Hamer ด้วย
อืม
แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยค่ะ
ว้าว
ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรง
roll bar เหล็กของ Hamer บวกกับไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ
ครับผม
มาด้านท้ายค่ะ
อ่าด้านท้ายนะครับด้านท้ายเป็นยังไงบ้างครับน้องกิฟ
ด้านท้ายนะคะ น้องกิฟเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ ด้วยกันชนท้ายเหล็กนะคะ ที่มีพร้อมมาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะ สีแดง
อืม
สองด้านแบบนี้เลย
เดิมทีรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์เนาะ
ใช่ค่ะเซ็นเซอร์เรายังคงไว้ค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็ โอเคติดเซ็นเซอร์ให้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ เซ็นเซอร์ยังคงอยู่ค่ะ สวยงาม แข็งแรงนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นขากันชนท้ายมันจะโอบมาถึงด้านข้างเลยค่ะ
อื ม
จะถึงได้จะเห็นได้ว่ามันจะมาถึงตรงนี้เลยค่ะ
คลุมคลุมท้ายรถทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ คุมท้ายรถทั้งหมดเพิ่มให้ตัวรถนั้นดูดุดันมากยิ่งขึ้น
โอเค
ค่ะ
ส่วนตัวห่วงตัวนี้ก็เป็นห่วงเหล็ก
โอเมก้าค่ะสีแดง
โอเค
ตรงนี้ แต่งตัดดำแดงทั้งคันเลยนะคะ
ได้ครับ
ดูข้างในสักนิดนึงไหมคะ
โอเคได้ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้เบ้ามีตัวรองมือจับให้ด้วยเนาะรองเบ้ามือจับให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะจะมีตัวเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมัน แล้วก็มีมีคิ้วกันสาดค่ะ ปั๊มตาแบรนด์ของ Ranger ด้วย
โอเค
แล้วก็เบ้ารองมือจับก็จะปั๊มตาแบรนด์ของ Ranger ด้วยค่ะ
ครับผมอ่าดูภายในครับ
ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลย ด้านในนะคะ
โอเค
หรูหรา พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟฟ้า และก็เบาะหนังนะคะ ตัวนี้เบาะหนังพรีเมียมเกรดมาจากโรงงานเลย
ว่าเดี๋ยวขอเลื่อนขอเลื่อนเบาะดูหน่อยครับ
สวยงามมากๆค่ะ
โอเค
นี่นะคะ สวยงามค่ะ
เบาะหนังเดินตะเข็บเทาเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กุญแจรีโมทหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วค่ะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าพร้อม เอ บี เอส พร้อมระบบปลอมด้วยค่ะ
แล้วก็มีตรงพวงมาลัยก็จะมี cruise control ให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ Cruise Control
ระบบ cruise control ระบบ sync จาก Ford หน้าจอสัมผัสนะครับ
พร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยอัตโนมัติด้วยนะคะ
ว้าว
เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าอีกนะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูเบาะหลังหน่อยครับ
ได้ค่ะสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ่า
กว้างขวางนะคะ
ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันเนาะ
ใช่ นั่งแล้วก็เข่าไม่ชนนะคะ ตัวนี้
โอเค เบาะหนัง
ภายในกว้างขวางโปร่งโล่งสบายนะคะ
นะครับ
สวยงาม ราคาเพียง เก้าแสนสองพัน
อ่า
บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็น ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที Auto นะคะ หก สปีด
รุ่นนี้มีสีอะไรบ้างครับน้องกิฟต์เผื่อลูกค้าอยากได้
รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้จะมีสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีแดง และก็สีน้ำเงินค่ะ ทั้งหมดจะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีเลยค่ะ เดี๋ยวเราบอกโปรโมชั่นลูกค้ากันสักหน่อยดีไหมคะ
โอเคครับมีโปรโมชั่นอะไรครับ
โอเคค่ะ ลูกค้าคะดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องกิฟด้วยนะคะ น้องกิฟอยู่ที่ฟอร์ดขอนแก่นสาชัย สาขามะลิวัลย์เนาะสำหรับโปรโมชั่นแต่งเต็มๆคันนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ พร้อม roll bar Hamer นะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่รับรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าว ได้เต็มแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้เต็มแบบนี้เลยค่ะ น้องกิฟจัดให้เต็มคันเลย รับรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นว้าว
ครับผมช่องทางติดต่อ
ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์น้องกิฟ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า แปด ห้า ศูนย์ หรือกดมาตามลิงก์ที่น้องกิฟไว้บนหัวคลิปนะคะ
ว้าว
เร็วๆนี้นะคะพี่ปองเราจะมี Wildtrak ตัว สี่คูณสี่ สีส้ม ที่แต่งยกชุด รับรองว่าต้องว้าวแน่นอน ไม่มีที่ไหนแน่นอน อย่าลืมนะคะ เพจฟอร์ดขอนแก่น by กิฟสหชัยสาขามะลิวัลย์นะคะ เพจฟอร์ดขายดีที่สุดในภาคอีสาน อย่าลืมนะคะ ทักกันเข้ามาหาน้องกิฟเยอะๆ จะได้เจอกับโปรโมชั่นที่แสนสุดพิเศษแน่นอนค่ะ ฝากกับคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที Auto พร้อมชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย